รายการ Money Daily เช้าของวันจันทร์ค่ะ จันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
แม้สถานการณ์โควิดนะครับอาจสร้างความกังวลให้กับการใช้ชีวิตของเรานะฮะแต่ว่าในเชิงของตลาดทุนณตอนนี้มีข่าวดีๆออกมาต่อเนื่องในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะครับในที่สุดแล้วคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการลงนามมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือประชาชนให้รอดพ้นจากภาวะโควิดในช่วงนี้วงเงินขนาดกว่า
ใช่ค่ะ
9 แสนล้านดอลลาร์สร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดทุนแล้วก็หลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับทองคำฟิวเจอร์เนี่ยทะลุกว่า
ค่ะ
1,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถือเป็นปัจจัยที่น่าจะส่งผลต่อตลาดทุนอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนในภูมิภาคยุโรปเองก็มีข่าวดีในเรื่องของการฉีดวัคซีนทั่วภูมิภาคยุโรปนะครับแต่ว่าอาจจะจำกัดล็อตแรกแต่ละประเทศ 10,000 โดสนะครับทำให้ความเชื่อมั่นในตลาดยุโรปก็ได้รับความยืนยันในเชิงของการต่อยอดการรักษาโควิดในช่วงหลังจากนี้เหมือนกันครับ
ค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นโซนเอเชียแน่นอนว่ารับข่าวดังกล่าวนะคะ ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะสดใสแล้วค่ะ จากฟากฝั่งของจีนนะคะกำไรของบริษัทที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมของจีนนั้นในเดือนพฤศจิกายนเติบโตได้ 15.5% นะคะ เติบโตต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 7 แล้ว แต่ว่าตลาดหุ้นฮ่องกงอาจจะดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่
ครับ
หลังจากที่รัฐบาลจีนนะคะส่งสัญญาณในการตรวจสอบอาลีบาบานะคะ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ราคาหุ้นยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่อง เช้าวันนี้ปรับตัวลดลงไปกว่า 5% แล้วนะคะ บรรยากาศดังกล่าวกดดันต่อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของฟากฝั่งจีนค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวละค่ะ ดังนั้นนะคะมาประเมินถึงภาพรวมการลงทุนกันนะคะ รวมไปถึงโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่ก็บวกตามตลาดอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่แพนพี่ตั๊กครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่เปียก
ครับช่วงนี้เอง 1,500 จุดที่เราเคยคาดหวังว่าน่าจะมาต้นปีหน้าครับพี่เปียกปรากฏว่าตอน
ค่ะ
ครับ
นี้ทะลุไปแล้วฮะเช้านี้บวกมา 15 จุดเราคาดหวังการถือยาวข้ามปีได้ไหมครับหรือว่าในช่วงปีใหม่แบบนี้จะต้องมีการตัดสินใจคิดเร็วทำเร็วฮะ
ค่ะ
คือตอนที่เราไม่เจอกันมันลงไปที่ 1,400 นะครับถ้า
ค่ะ
ครับ
ใครได้ซื้อไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็แนะนำถือข้ามปีครับ
ถือ 5 ปีเหรอคะ
ข้ามปีใช่ไหมฮะ
ข้ามปี
ข้ามปี
อ
ข้
ข้ามปีข้ามปี
๋อข้ามปี แหมฟังเป็น 5 ปี <laughs> เดี๋ยว
ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่แพนนะช่วงนี้
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ยังคงแบบเป็นลักษณะของการเก็งกำไรหรือว่าเทรดเล่นตามระบบอยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้ต้องใช้ผมใช้นี้นะครับคือเราลดพอร์ตไปบ้างแล้วอันนี้เราก็รอวันที่มันตกแรงๆซึ่งมันก็ทำให้มันเกิดไปแล้วเราก็เลยเข้าไปซื้อเสร็จแล้วเราก็ถือข้ามปีไปเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปลุ้นเอาว่า ต้นปีใหม่ฝรั่งจะกลับเข้ามารุนแรงไหมถ้าไม่กลับเข้ามาเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรเยอะนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะ เขาเรียกอะไรนะมีโอกาสลุ้นด้วยซ้ำไปสำหรับปีหน้านะครับจะไป 1,600อะไรว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อ๋อค่ะเรามองบรรยากาศแบบนี้หุ้นไหนนำคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหลักๆคือเดลต้ากับเบเนี่ยนะคะวิ่งขึ้นมาค่อนข้างจะแรงอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดลต้ากับเบมีลักษณะเดียวกันนะครับคือผู้ถือหุ้นใหญ่เขาไม่ได้ขายหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหลือสภาพคล่องอยู่ไม่เยอะพวกนักเก็งกำไรรายใหญ่ก็เข้าไปเก็งกำไรอย่าว่าแต่รายใหญ่เลยครับรายย่อยก็เข้าไปมั่วซั่วกันอยู่ในนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้คึกคักเบก็เป็นอีกตัวนะครับแต่ว่าพวกนี้มันจะมีวันที่จบรอบนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยผมก็แนะนำให้ถ้าใครมีอยู่ก็แนะนำขายแล้วล่ะครับ
ใกล้จบรอบแล้ว
อืม
ครับใกล้จบรอบแล้วครับไม่ไกลจากนี้แล้วครับแต่ว่าจบยังไงไม่รู้นะครับจบสวยจบไม่สวยได้ว่ากันไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืมฮึในเชิง
แต่ว่าเขาสองคนเนี่ยมีข้อดีอย่างตรงที่มันช่วยให้
ค่ะ
อารมณ์ในตลาดหุ้นนะครับ
ครับ
อารมณ์เก็งกำไรมันกลับเข้ามาสู่ตลาด
คึกคักมากเลยอะ
อืม
มันคึกคักมันรู้สึกสดชื่นอ่ะ
อ้อ ค่ะ
ครับ
รู้สึกอยากจะตาม
ไอ้หุ้นตัวอื่นนี่มันเท่าที่เช็คกันไม่ได้ขึ้นกับเขาเท่าไหร่ละครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลงอ่ะก็ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ลงนะครับ
อืมฮึ
อืม
มีโดยรวมๆเพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์อย่างนี้ไปอยู่จนกระทั่งถึงวันที่30นะครับวันสุดท้ายก็
ค่ะ
เราก็จะยืนอยู่แถวนี้แหละครับแต่ว่า ไอ้การที่จะหลุด 1,500 ลงไปก็หลุดไม่เยอะแล้วครับก็คือประกอบบวกลบอยู่แถวนี้นะผมคิดว่าเขาน่าจะทำปิดที่เหนือ 1,500 นะปีนี้
ครับ
อืม
มองในเชิงพื้นฐานบ้างครับพี่เปียครับทรัมป์เขาลงนามล่าสุดในการออกมาตรการช่วยเหลือแล้วนะครับ900,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐความเชื่อมั่นตรงนี้เองเนี่ยมันน่าจะสามารถทำให้ fund flow ต่างชาติไหลเข้ามาในหุ้นกลุ่มที่เป็น mega play ได้มากน้อยขนาดไหนช่วงหลังจากนี้ฮะ
ก็ของเรามันจะเป็นหุ้นประเภทไอ้ old economy ครับ
อืมฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีไหลเข้าบ้างแต่คงไม่ได้เป็นหลักอาจจะไปที่ไต้หวันไปที่เกาหลีซะเยอะ
ครับ
อินเดียพวกนี้ยังเยอะอยู่ของเราก็จะมาเป็นช่วงๆแต่ว่าไม่ เขาเรียกอะไรไม่เทออกแน่นอนครับไม่แกงโทษที
อืม
ค่ะ
ยังไงก็ลุยกันแน่นอนนะครับสำหรับ
งั้น
ครับ
ค่ะ
นักลงทุนต่างประเทศนะครับ
สำหรับช่วงในการที่จะรอคอยข้ามปีแบบนี้ยังสามารถถือครองหุ้นได้เนี่ยนะคะ
ถือได้ครับ ถือได้ครับ
แนะนำหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษที่สามารถเข้าจังหวะนี้ได้และถือข้ามปีได้ไหมคะหรือว่ามันผ่านโอกาสในการช็อปไปแล้วคะ
คือราคาหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ไอ้สำหรับหุ้นกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่เดลต้ากับเบนะครับ
ค่ะ
กลุ่มธนาคารเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ถ้าจะซื้อราคาแถวนี้นะครับ
ค่ะ
แต่จะให้ดีเนี่ย 2-3 วันนี้ถ้าสมมุติว่ามันเกิดย่อมาคราวนี้ปัจจัยลบเนี่ยเราต้องระวังเรื่องโควิดในประเทศเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่า กังวลว่าจะมีล็อกดาวน์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าสถานการณ์ณขณะนี้ต้องถือว่ายังควบคุมไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอจังหวะในการซื้อจะสวยกว่าหุ้นที่จะบอกในชุดนี้อย่า เพิ่งเข้าตรงนี้ครับ
ค่ะ
อืมฮึคือรอย่อลงมาหน่อยใช่ไหมฮะ
กลุ่มธนาคาร รอย่อสักนิดนะครับ
ครับ
โชคดีก็อาจจะลบ20ลบ30ว่าไปนะครับแต่ว่าผมเป็นห่วงสถานการณ์ในประเทศนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
ฉะนั้นราคาประเทศทำให้หุ้นลงก็แบงก์กรุงเทพกสิกรไทย
ค่ะ อืม
พวกนี้ก็ยังไม่ขึ้นมาเท่าไหร่
ครับ อืมฮึ
ปตท.
ท็อป
ค่ะ
AOT
อืม
พวกนี้ได้ครับเป็นหุ้นขนาดใหญ่ทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
ครับ
5 ตัวนี้เป็นเป้าหมาย
แต่ขออนุญาตรอจังหวะนิดนึงนะครับจังหวะนี้อย่าเพิ่งเข้าไป
ค่ะ อย่าเร่งร้อนวันนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เปียกค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศการลงทุนค่อนข้างสดใสเลยนะคะสำหรับทิศทางตลาดหุ้นไทยนะคะ
ครับ
และมีโอกาสลุ้นว่าจะได้ไปต่อด้วยนะคะเพียงแต่ว่าจังหวะนี้ใครที่ตกรถในช่วงสัก
อือฮึ
1,400 ตอนนี้อดใจรอสักนิดนึง
ครับ
รอย่อรอปรับฐานบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ต้นทุนที่ดีที่สุด
อือฮึ ครับ ส่วนใครที่ถือว่าเข้าไปตั้งแต่ช่วง 1,400 จุดเนี่ยพี่เปี๊ยกก็แนะนำว่ายังมีโอกาสถือข้ามปีได้นะครับหากว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่ถือว่าแนวโน้มราคาปรับเพิ่มขึ้นในช่วงหลังจากนี้นะครับสามารถถือครองได้ครับส่วนหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับเกาะกลุ่มกับการที่ตอนนี้เนี่ยเล่นรอบปัจจัยเรื่องของโควิดที่กลับมาระบาดอีกครั้งนะครับหยวนต้าแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
STGT นะครับแล้วก็ SL แนะนำ BAM ขณะที่ DBS Vickers แนะนำเสนาครับ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจทิ้งท้ายปลายปีแบบนี้ด้วยละค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปีนี้นะครับอาจจะสร้างผลกระทบให้กับหลากหลายธุรกิจแต่ขณะเดียวกันนะครับก็ก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆที่ได้รับความนิยมแล้วก็สร้างโอกาสทางธุรกิจเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นเรื่องของถุงมือยางซึ่งล่าสุดนี้เองทาง3
ค่ะ
partner ใหญ่นะครับได้มีการจัดตั้ง HMMG นะครับผลิตถุงมือยางไนไตร M+ D Growth ครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับได้รับการเปิดเผยจากคุณวารินทิพย์ทิวารีกรรมการผู้จัดการบริษัท HN Medical Group จำกัดหรือว่า HNMG ครับท่านบอกว่าจากสถานการณ์โควิด -19 สร้างกระแสธุรกิจเทรนด์ใหม่ของโลกที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ป้องกันเช่นหน้ากากอนามัยและก็ถุงมือยางดังนั้นบริษัทจึงได้ร่วมกับ 2 บริษัทใหญ่ประกอบด้วยบริษัทวิเศษอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดและบริษัทชิโนพลัสพลัสจำกัดครับก่อตั้งบริษัท HN Medical Group จำกัดหรือว่า HNMG เพื่อผลิตถุงมือยางลาเท็กซ์ไนไตรไวนิลที่มีคุณภาพสูงและยังได้รับมาตรฐานสากลทั้งในระดับเอเชียยุโรปและอเมริกาป้อนสู่ตลาดในระดับโลกภายใต้แบรนด์ M+ D Glove และ Cleans นะครับรวมถึง 4 แบรนด์สำหรับการส่งออกได้แก่ M+ D+ นะครับแล้วก็ Easy Care รวมถึง Palm Shield แล้วก็ Safe Plus โดยโรงงานการผลิตจะอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
วัตถุประสงค์ของบริษัท HN Medical Group นะคะ คือการที่ว่าในการจัด MOU ในวันนี้ คือการเราสร้างความมั่นใจให้แก่ทั้งผู้ซื้อนักลงทุนนะคะ แล้วก็ส่วนลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้เราจัดการสตรีมมิ่งการทำ live Zoom live broadcast ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งไม่สามารถเดินทางมาในประเทศไทยได้นะคะ เราสร้างความมั่นใจให้แก่นักลงทุน นักลงทุนหลาย ๆ ท่านพยายามที่จะเข้ามาทำ joint venture กับเรานะคะ อันนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนเหล่านั้น ยอดการส่งออกนะคะของ ธุรกิจของในประเทศไทยเป็นลำดับ 2 ของโลกนะคะ ซึ่งทางบริษัท HN Medical Group เนี่ยคาดหวังที่จะ
ช่วยรักษาตลาดนะ
ช่วยรักษาตลาดให้ประเทศไทยยังเป็นลำดับ 2 ของโลกนะคะ
ธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความแข็งแรงให้กับสังคม เช่นการสร้างงานคืนผลประโยชน์ให้กับส่วนร่วม ของทั้งคนไทยแล้วก็ ในชุมชนที่เราไปตั้งโรงงาน อย่างเช่นอยู่ที่พนัสนิคม อย่างนี้ค่ะเป็นต้นค่ะ
นอกจากนี้นะครับ HNMG หรือว่าบริษัท HN Medical Group จำกัดเนี่ยยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ผลิต แล้วก็ดูแลสนับสนุนการส่งถุงมือยางไนไตรให้กับรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นนะครับภายใต้แบรนด์ปรามแคร์แล้วก็เป็นผู้ผลิต 2 แบรนด์ใหญ่ในยุโรปก็คือ Medibird จากสหราชอาณาจักร แล้วก็แคทมาจากไอร์แลนด์ด้วยครับ
ติดตามกันต่อนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจในเรื่องของการส่งออกนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กำลังจะเริ่มต้น หรือว่ากำลังเตรียมการนะคะที่จะขยับขยายนะคะโอกาสทางธุรกิจเพิ่มเติมนะคะณปัจจุบันนี้ค่ะในปีหน้า 2564 นั้นจะถือว่าเป็นช่วงของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะดังนั้นทางด้านของ Exim Bank ก็เลยมีมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งในด้านสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยดีๆรวมไปถึงเรื่องของการประกันการส่งออกด้วยมีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
Exim Bank ออกมาตรการของขวัญปีใหม่ปี 2564 สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ และบริการประกันการส่งออก เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่อง และบริหารความเสี่ยงให้ผู้ส่งออก ให้เริ่มต้นหรือขยายธุรกิจการค้าระหว่างประเทศได้อย่างมั่นใจ แม้ในภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว มาตรการด้านสินเชื่อ ผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจส่งออก อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี 3 เดือนแรก วงเงินสูงสุด 1 ล้านบาทต่อราย ใช้บุคคลค้ำประกัน ผู้ประกอบการ SME อัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 4% ต่อปีในปีแรก วงเงินสูงสุด 8 ล้านบาทต่อราย ใช้บุคคลค้ำประกัน และหนังสือค้ำประกันของบสย.พิเศษ ลดอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% สำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมการเกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ และกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร มาตรการด้านประกันการส่งออก ฟรีค่าวิเคราะห์ข้อมูลสูงสุด 3,000 บาทต่อราย ผู้เอาประกันรายใหม่ ฟรีค่าวิเคราะห์ข้อมูลจำนวน 1 รายต่อกรมธรรม์สำหรับผู้ประกอบการที่ยื่นขอรับบริการ 100 รายแรก ผู้เอาประกันรายเดิม รับส่วนลด 50% ค่าวิเคราะห์ข้อมูลจำนวน 2 รายต่อกรมธรรม์ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 สนใจขอรับบริการติดต่อ Exim Bank สำนักงานใหญ่ โทร 026172111 หรือสาขาทุกแห่ง
คุณผู้ชมครับในช่วงปี 2563 นี้ถือว่าเป็นปีทองของบรรดาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าเรื่องของสถานการณ์โควิดทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขึ้นมามากมายหลากหลายพฤติกรรมจริงๆฮะการเติบโตของกองทุนเทคทำให้หลายคนมีคำถามว่าแล้วปีหน้ามีโอกาสที่จะไปต่อ หรือว่าเติบโตได้มากน้อยขนาดไหนนะครับดังนั้นวันนี้เองนะครับเราจะตรวจสอบกับทางคุณชาคริตพืชพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชนนะครับตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชาคริตมาแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องถามคำถามคาใจของนักลงทุนกันซะหน่อยนะคะ ช่วงจังหวะเวลานี้ปลายปีตลาดหุ้นในต่างประเทศนะคะ หลาย ๆ ตลาดยังสามารถที่จะเดินหน้าทำ all time high บางตลาดเหมือนไม่มีโควิดเลยค่ะ ปีหน้า 2564 มีโอกาสที่จะไปต่อไหมคะ เรามองยังไงบ้าง
ครับถ้าเราดูเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาจะเห็นว่าการระบาดของโควิดมันก็ไม่ได้ ลดลงจากรอบที่แล้วเท่าไหร่นะแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราดู reaction ของตลาดหุ้นเองนะไม่ได้ panic เหมือนกับรอบแรกที่มีการระบาดอันนั้นก็หมายว่านักลงทุนเนี่ยมองถึงข่าวดีที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นโดยเฉพาะในเรื่องวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงมากที่ประกาศออกมาในช่วงนี้นะอันนั้นก็คือความหวังนะ
ค่ะ
รวมทั้งในเรื่องของมาตรการต่างๆที่ออกมาช่วยเหลือ ทั้งภาครัฐเองนะแล้วก็ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำนะซึ่งพวกนี้นะทำให้เป็นการคาดหวังในเชิงบวกต่อตลาดหุ้นในปีหน้าด้วยเช่นกันนะซึ่งอันนี้เป็นความคาดหวังที่ต่อเนื่องมาจากช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับที่ตลาดเริ่มฟื้นตัวนะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า
ค่ะ
ทิศทางยังเป็นทิศทางที่บวกอยู่สำหรับปีหน้านะครับ
ครับอันนี้คือในเชิงภาพรวม แต่ถ้าเกิดเราเจาะลึกกันในเชิงของหุ้นกลุ่มเทคบ้างหรือว่าจะเป็นกองทุนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีบ้างนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะมีคำถามอยู่ไม่ว่าจะฟากฝั่งจีนหรือว่าสหรัฐ
ครับ ครับ
ปีนี้ performance ดีมากฮะ
ค่ะ
ครับ
ปีหน้าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปฮะ
ครับสำหรับหุ้นเกี่ยวข้องเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นหุ้นที่เราเรียกว่าเป็นการเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะฮะดิจิตอลเทคโนโลยีซึ่งการพูดถึงว่าเป็นเศรษฐกิจยุคดิจิทัลเนี่ยนะระยะเวลาที่ใช้มันไม่ใช่ระยะเวลาที่สั้นๆนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในปีนี้เช่นกันนะถ้าเราไปดูนะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะมันมีถ้าเราดูพวก ETF ที่สะท้อนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีต่างๆที่ออกมามันมีผลตอบแทนตั้งแต่ระดับ 30-80%
ครับ
นะอันนี้ก็หมายว่าบางกลุ่มในของเทคโนโลยีนะฮะ ให้ผลตอบแทนที่สูงมากทีเดียวนะในเคสบางกลุ่มอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ว่าอาจจะสู้บางกลุ่มไม่ได้นะอันนี้ก็มันจะมีเรียกว่าเป็น
ค่ะ อา
sector ย่อยที่มีการขยายตัวได้ดีมากนะ อันนี้มันเห็นว่าโดยเฉพาะพวกเกี่ยวกับ Cloud Computing อะไรพวกนี้นะซึ่งอันนี้จะถ้าเราไปดูพวก ETF เกี่ยวกับพวกนี้นะจะเห็นว่ามีการผลตอบแทนจะสูงกว่าหุ้นกลุ่ม Big Cap ขนาดใหญ่นะซึ่งเราขอให้ดูย้อนหลังไปในช่วงประมาณปี
ค่ะ
2000 เนี่ยนะเราจะเห็น บริษัท ในยุคนั้นมันก็จะเป็นพวก Microsoft พวกอะไรถ้าคุณนึกนะปี
ครับ
2010 คุณจะนึกถึงพวก Apple พวก
ค่ะ
Amazon พวกนี้นะแล้วก็ในยุค 2020 เนี่ยมันจะมีหุ้น
อา
แนวเดียวกับหุ้นในอดีตนะฮะที่มันขยายตัวได้รวดเร็วมาก
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่เราคิดว่าเป็นเราเรียกว่าเป็น next generation สำหรับ หุ้นพวกนี้ใช่ไหมหุ้นเกี่ยวข้องกับพวกแม้แต่พวก payment system พวกเกี่ยว analytics นะฮะ data analytics พวกนี้ซึ่งเราเห็นว่าทั่วโลกตอนนี้นะฮะพวกนี้จะมีความสำคัญมาก รวมทั้งพวก robotics พวก อะไรต่างๆ พวกนี้นะซึ่ง subsector พวกนี้นะจะมี การส่งเสริมและสนับสนุนการเข้าสู่ยุคเรียกว่า digital economy ในอนาคต ซึ่งพวกนี้เราคิดว่าเป็นหุ้น growth ที่ยังมี ความสามารถที่จะขยายตัวไปได้อีกในช่วง2-3ปีข้างหน้านะเพราะฉะนั้นเราจะไปเน้นในพวกที่มีการขยายตัวได้รวดเร็วได้รับ 40-50%ต่อปีในช่วง2-3ปีข้างหน้า ซึ่งกลุ่ม sector พวกนี้เราคิดว่ายังมีโอกาสนะฮะถึงแม้ว่าช่วงหลังนักลงทุนเองอาจจะมาคุยกันในเรื่องของ
ค่ะ
value stock มากขึ้นนะแต่เราก็คิดว่า
ค่ะ
ในที่สุดหุ้น growth พวกนี้ก็คือ earning นะฮะที่จะเป็นตัวที่ทำให้ราคาหุ้นผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยสามารถที่จะ สร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวนะซึ่งการลงทุนในหุ้นประเภทนี้เทคโนโลยีเราอาจจะต้องมองการลงทุนแบบระยะยาว เพราะฉะนั้นนักลงทุน ช่วงนี้จะเห็นว่า มักจะให้ความสำคัญว่าการปรับตัวลงมาก็คือโอกาสในการเข้าซื้อนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือเราคิดว่า
ค่ะ
หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยียังเป็นหุ้นที่มีโอกาสแก่ตัว และก็น่าลงทุนต่อไปในอีก 2-3 ปีข้างหน้าทีเดียวครับ
ค่ะหลายๆคนเนี่ยนะคะน่าจะคุ้นหูอยู่แล้วแหละหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ Google Facebook นะคะ Amazon Apple นะคะเป็นยักษ์ใหญ่ Microsoft เองนะคะแต่ถ้าหากว่าเรามองในระยะถัดไปคือกลุ่มไหนก็ยังโตอยู่แต่ก็กลุ่มรองๆลงมาอย่างคลาวหรือว่าเรื่องของธุรกรรมต่างๆเนี่ยพอจะหยิบยกตัวชื่อบริษัทหรือว่าตัวธุรกิจที่มีภาพชัดๆที่คุณผู้ชมอาจจะใช้งานอยู่แล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมได้เห็นเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ครับ ครับผมขอยกตัวอย่าง
ค่ะ
เช่นว่าในอเมริกามีบริษัท Square นะบริษัทหนึ่งนะซึ่งอันนี้จะเป็น
อ่าค่ะ
payment system นะซึ่งอันนี้มันจะให้บริษัทพวก
ครับ
SME นะฮะทั้งหลายที่เขาไม่มีความสามารถในการพัฒนาระบบพวกการ
ค่ะ
ทำ inventory การจับจ่ายใช้สอยแล้วมีระบบที่จะติดตามพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ให้สามารถที่จะรองรับเพราะว่าการลงทุนอะไรต่างๆมันอาจจะสูง แต่บริษัทนี้มันสามารถเข้าไป service ในพวก SME ขนาดเล็กพวกนี้สามารถที่จะเข้ามาเช่นว่าอีกบริษัทหนึ่งในพวก Base อันนี้เป็นบริษัท อีคอมเมิร์ซในญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็ เป็นบริษัทที่ขนาดเล็กถ้าเราเทียบอเมซอนหรือบางบริษัทในบราซิลเช่นกันนะพวกทำอีคอมเมิร์ซในบราซิลพวกนี้ซึ่งในบริษัทพวกนี้นะฮะมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้การขยายมันยังมีโอกาสสูงมากนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ในเกี่ยวกับระบบการสื่อสารนะฮะเช่นบริษัท ในอเมริกาเช่นกันนะฮะ เช่นบริษัท ขนาดเล็กบริษัทหนึ่งนะซึ่ง
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการพัฒนาการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ
อืมก็สามารถที่จะไปช็อปไปเลือกลงทุน
ครับ
ครับ
ได้
อืม
ครับ
นะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นเองกลยุทธ์การลงทุนของเราการจัดทัพปรับพอร์ตของเราจะเลือกหุ้นเลือกกลุ่มยังไงดีครับเลือกกลุ่มที่เป็นขนาดใหญ่อยู่แล้วและโอกาสเติบโตต่อไปหรือว่าอาจจะเน้น growth stock หรือว่ากลุ่มกองทุนที่เป็นกลุ่มใหม่ๆบ้าง
อ๋อครับสำหรับกองทุนของ MFC เองเรามีMFC
ค่ะ
Next Generation นะซึ่งกองนี้นะจะเป็นหรือว่าตัวย่อใช้ MGTEX นะฮะกองนี้จะมี
ค่ะ
Universe ที่ลงทุนอยู่ประมาณ 1,200 หลักทรัพย์นะฮะ 1,200 ตัว ซึ่ง
ค่ะ
กระจายอยู่ทั่วโลกนะแล้วก็กองนี้จะลงอยู่ประมาณ 120 จากเลือกจากหุ้นพวกนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การลงทุน มันก็จะกระจายไปยัง sector ต่างๆ
อืม
ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ ผมขอยกตัวอย่างอีกบริษัทหนึ่งเช่นเทสลาซึ่งอันนี้ทุก
ค่ะ
ครับ
คนรู้จักดี อันนี้ก็เป็น
ฮอตฮิตมาก
อ๋อ
บริษัทตัวอย่างหนึ่งใน
เออ ตัวนี้นี่สุด performance เลยนะ
next Technology ซึ่งบริษัทกองทุนนี้ก็ลงทุนอยู่มานานพอสมควรแล้ว
เออค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้สร้างผลตอบแทนที่ดี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของฮาร์ดแวร์ที่
ครับ
เป็นบริษัทซึ่งเป็น next generation เช่นเดียวกันนะที่ทางกองลงทุนอยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะกองนี้นี่เป็นกอง top pick ของเราเลยหรือเปล่าคะแล้วเวลาที่นักลงทุนจะลงทุนเนี่ยควรจะสลับใส่เงินยังไงดีหรือว่าจัดพอร์ตสำหรับกองนี้ยังไงดีคะ
ผมคิดว่าดังที่เรียนฮะการลงทุนกองหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนี้ก็เป็นการมองการลงทุนในระยะยาวเพื่อการเติบโตของ เทคโนโลยีของธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องอันนี้นะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าตัวนี้ก็ควรจะเป็น
ค่ะ
core
ครับ
ตัวหนึ่งสำหรับการลงทุนสำหรับนักลงทุนนะ
ค่ะ
นอกจาก core ตัวนี้แล้วนะฮะในโอกาส ที่คิดว่าหลังจากเศรษฐกิจมันซบเซามาพอสมควรในช่วงปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
เราจะว่าพอการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นนะ ตลาดเราเรียกว่าตลาดเกิดใหม่หรือ emerging market เนี่ยจะเป็นโอกาส
อ่า ค่ะ
สำหรับการฟื้นตัวที่ค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าตลาดที่พัฒนาแล้วเพราะว่าผลกระทบมันจะเจอมาค่อนข้างจะหนักแล้วก็ในช่วงการฟื้นตัวมันจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะเร็วนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกพอร์ตการลงทุนอีกพอร์ตหนึ่งนะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนที่สนใจจะผสมผสานในระหว่างหุ้นเทคโนโลยีที่มีการขยายตัวมาในปีที่ผ่านมาและคิดว่าต่อเนื่องต่อไปนะตลาด Emerging นะทาง MFC ก็จะเปิดกองที่เรียกว่าเป็นMFC Emerging Market ซึ่งลงทุนผ่านกองทุน Feeder Fund นะของ Baillie Gifford นะฮะซึ่งอันนี้
ค่ะ
ก็จะเน้นตลาดเอเชียประมาณ 70% หรือเราเรียกว่าเป็นประเทศ
ครับ
North Asia ที่มีทั้งจีนเกาหลีไต้หวันประเภทแถบนั้นนะประมาณ 70 แล้วอาจจะมีบราซิลลาตินอเมริกานะซึ่งอันนี้ก็เพื่อ
ค่ะ
capture ในส่วนที่เป็นการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจในระยะต่อไปในปีหน้านะหลังจาก
ค่ะ
ที่เราคิดว่าตลาดพัฒนาแล้วก็อาจจะ เริ่มมีการชะลอไปบ้างนะก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสสำหรับการผสมผสานของนักลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีของประเทศพัฒนาแล้วแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
Emerging Market ผสมเข้ามาครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะสามารถที่จะนำไปปรับพอร์ตการลงทุนได้นะคะ กลุ่มเทคโนโลยีน่าสนใจนะคะ หรือแม้กระทั่งโอกาสในการลงทุนของตลาดเกิดใหม่สอบถามกันไปเพิ่มเติมได้ที่ MFC นะคะ วันนี้ขอบพระคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
มากค่ะ
ครับ
ครับดีครับดีครับ
ค่ะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของการกระชับพอร์ตในเช้าวันนี้นะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันค่ะ 10:05 น.วันนี้เรา 3 คนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ